ท่านร่มธรรม ขำนุรักษ์ครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้กับผมขออภิปรายให้ความเห็นในวาระรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือว่า ไทย พี บี เอส นะครับ ท่านประธานครับปัจจุบันพี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ด้วยเทคโนโลยีและช่องทางรับสารที่หลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะจากช่องทางออนไลน์ครับที่ได้ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับทั้งความรู้และเข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองอย่างทั่วถึงครับ และในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารเช่นนี้ครับสื่อจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งครับที่จะต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมาให้ข้อมูลที่รอบด้านครับไม่บิดเบือนไม่เอ็นเอียงและหนึ่งในนั้นที่ผมนึกถึงก็คือไทย พี บี เอส ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับที่ผมได้มีโอกาสในการอภิปรายในวาระ รับทราบรายงานการปฏิบัติงานของไทย พี บี เอส เช่นนี้ครับ และผมก็ต้องขอเริ่มต้นด้วยการชื่นชมอีกครั้งครับว่า สิบหก ปีของการมีอยู่ของไทย พี บี เอส ท่านก็ได้พิสูจน์แล้วครับว่าได้ดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลที่รอบด้านทันท่วงทีซื่อตรงเป็นกลางแล้วก็เป็นอิสระ จากการติดตามทั้งช่องทางหลักครับช่องทางย่อยแล้วก็ติดตามรายการต่างๆครับผมต้องขอชื่นชมการทำงานของไทย พี บี เอส ครับที่ได้สร้างความตระหนักรู้แสวงหาติดตามข้อเท็จจริงนำเสนอข้อมูลอย่างทั่วถึงและครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยครับแล้วก็ได้มีการสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเด็นต่างๆของสังคมครับทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับ สำหรับในจังหวัดพัทลุงเองครับไทย พี บี เอส ก็ได้มีการนำเสนอแล้วก็ติดตามข้อเท็จจริงหลายประการครับที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดพัทลุงนะครับอย่างเช่นการขุดลอกคลองธรรมชาตินะครับที่ทำลายระบบนิเวศแล้วก็อีกทางหนึ่งก็ได้นำเสนอเรื่องราวดีๆของจังหวัดพัทลุงมากมายครับทั้งเรื่องวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาวิถีชีวิตเศรษฐกิจฐานรากสิ่งแวดล้อมแล้วก็การท่องเที่ยวของจังหวัดมาอย่างยาวนานครับ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องบางเรื่องที่ไทย พี บี เอส ได้มีการนำเสนอในปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้นะครับที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นงานจักสานเตยนะครับเตยป่าในอำเภอกงหราของจังหวัดพัทลุง ประเพณีทำบุญสองศาสนาในอำเภอตะโหมด วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มันนิในอำเภอป่าบอนนะครับนอกจากนี้ก็ได้มีนำเสนอเรื่องซากดึกดำบรรพ์ชนิดใหม่นะครับสองร้อยห้าสิบปีในจังหวัดพัทลุงมีเรื่องประวัติศาสตร์ของจังหวัดพัทลุงเรื่องสารคดีโลมาอิรวดีนะครับที่เหลืออยู่ สิบสี่ ตัวสุดท้ายในลุ่มน้ำทะเลลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาแล้วก็การติดตามสมเสร็จนะครับสัตว์ป่าหายากในเทือกเขาบรรทัด การนำเสนอของไทย พี บี เอส เหล่านี้นะครับมีความน่าสนใจผมต้องขอชื่นชมครับแล้วก็หลายต่อหลายครั้งท่านประธานครับก็นำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงอย่างมากเลยทีเดียวครับก็ขอสนับสนุนให้ทำเรื่องเหล่านี้ต่อไปนะครับ แล้วก็จากรายงานนี้ท่านประธานครับผมก็ได้เห็นว่าไทย พี บี เอส นะครับได้ดำเนินการเป็นที่พอใจของประชาชนนะครับโดยมีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนมีการวิเคราะห์ผลการตอบรับมีการเปิดเผยเรื่องร้องเรียนนะครับมีรายงานการเงินมีแผนบริหารกิจการอย่างชัดเจนครับก็ถือว่าเป็นรายงานที่มีความครบถ้วนนะครับแล้วก็แสดงถึงความรับผิดชอบต่อการดำเนินงานเป็นอย่างดีนะครับ ผมก็ขอให้ทางไทย พี บี เอส ได้พัฒนาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ จากรายนี้รายงานนี้เองครับผมก็มีข้อเสนอแนะนะครับที่จะขอให้ทางไทย พี บี เอส นะครับได้รับไปพิจารณาเพื่อดำเนินการในปีนี้และก็ปีต่อๆไปบางเรื่องก็อาจจะเป็นข้อสนับสนุนบางเรื่องก็ซ้ำกับปีที่แล้วที่ผมได้เสนอไว้ก็อยากให้ ให้ความสำคัญจริงๆนะครับประเด็นที่หนึ่งครับก็คือขอให้ทางไทย พี บี เอส นะครับได้ให้ความสำคัญในการนำเสนอประเด็นปัญหาที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปากท้องปัญหายาเสพติดมิจฉาชีพออนไลน์แล้วก็ผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับเพื่อสะท้อนปัญหาให้กับภาคส่วนต่างๆได้นำไปแก้ไขนะครับแล้วก็ขอให้ติดตามสถานการณ์การเมืองอย่างใกล้ชิดครับโดยเฉพาะการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่ท่านนายกได้แถลงไว้ต่อสภาแห่งนี้ว่าได้ทำไปมากน้อยเพียงใดและตอบโจทย์ความท้าทายและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหรือไม่ สองครับผมขอให้ทางไทย พี บี เอส นะครับได้นำเสนอเรื่องราวและวิถีชีวิตท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ต่อไปครับโดยหลายพื้นที่นะครับทั้งประเทศแล้วก็รวมถึงจังหวัดพัทลุงก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายครับยกตัวอย่างบางเรื่องนะครับเช่น ในจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีการทำนาริมทะเลสาบนะครับในพื้นที่ บ้านปากประนะครับก็เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ทำนาริมทะเลสาบนะครับมีวิถีชีวิตริมเขาบรรทัดวิถีชีวิตในทะเลสาบพัทลุงนะครับแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับทั้งทางธรรมชาติเช่นน้ำตกภูเขาคูคลอง แล้วก็เกาะแก่งนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงชุมชนนะครับในหลายๆอำเภอของจังหวัดพัทลุง ไปจนถึงเรามีสินค้าทำมือสินค้าทางการเกษตรประมงอาหารศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมนะครับของคนพัทลุงที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ ประเด็นที่สามครับขอให้ทางไทย พี บี เอส นะครับได้ให้ความสำคัญในการนำเสนอประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมครับ ปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับครับว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อทรัพยากรธรรมชาติของเราจากกิจกรรมนะครับของมนุษย์โครงสร้างพื้นฐานของรัฐนะครับไปจนถึง ประเด็นอื่นๆเช่นปลาหมอคางดำที่เป็นปัญหาอย่างมากขณะนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องของมลพิษทางอากาศ น้ำเสียแล้วก็ขยะนะครับที่เป็นปัญหาทั่วประเทศแล้วก็ที่สำคัญครับก็คือด้านภัยพิบัติ ทางภาวะโลกร้อนนะครับวันนี้เราเห็นได้ชัดครับว่าภาวะโลกร้อนการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศส่งผลกระทบต่อพี่น้องคนไทยอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้งน้ำท่วมนะครับเพื่อที่เราจะได้สร้างความตระหนักแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ประเด็นที่สี่ครับผมก็ขอให้ทางไทย พี บี เอส นะครับได้ให้ความสำคัญในการนำเสนอสื่อสำหรับเด็กแล้วก็วัยเรียนนะครับ ต้องเรียนกับท่านประธานครับว่าวันนี้สื่อสำหรับเด็กนะครับกำลังลดน้อยลงไปในสื่อหลักนะครับทั้งสื่อเพื่อความบันเทิงแล้วก็เพื่อการให้ความรู้นะครับผมก็ขอให้ทางไทย พี บี เอส นะครับได้ส่งเสริมทักษะต่างๆที่จำเป็นในยุคปัจจุบันเช่นทักษะด้านการเงินด้านการประกอบธุรกิจความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยีดิจิทัลการเอาตัวรอดนะครับทักษะการจัดการอารมณ์แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญก็คืออยากให้ไทย พี บี เอส ได้ส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยมีทักษะการรู้เท่าทันสื่อนะครับหรือว่า Media Literacy ทุกวันนี้เรามีสื่อมากมายครับเด็กและเยาวชนของเราเสพสื่อมากมายนะครับก็ควรจะมีการให้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้เด็กๆสามารถตรวจสอบวิเคราะห์และแยกแยะข้อมูลบนโลกออนไลน์ได้ดีที่สุดนะครับ ประเด็นที่ห้าประเด็นสุดท้ายครับก็ขอให้ทางไทย พี บี เอส นะครับได้ให้ความสำคัญในการนำเสนอส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยของเรานะครับผ่านช่องทางไทย พี บี เอส World ซึ่งเป็นช่องทางที่เป็นภาษาอังกฤษของทางไทย พี บี เอส นะครับเพื่อสร้างความตระหนักรู้แล้วก็การรับรู้เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมประเพณีกีฬาอาหารแล้วก็ละครต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในประเทศไทยได้อีกทางหนึ่ง สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับในสังคมที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารที่หลายต่อหลายครั้งมีความเอ็นเอียงมีความบิดเบือนข้อมูลนำไปสู่ความโกรธความเกลียดในสังคมเช่นปัจจุบันนี้ ผมก็ขอให้ทางไทย พี บี เอส ครับได้ยืนหยัดในการเป็นสื่อที่ซื่อตรง ในการค้นหาความจริงสะท้อนปัญหาสร้างความตระหนักสร้างความรักและความสามัคคีในสังคมแล้วก็เป็นสื่อที่สร้างแรงบันดาลใจขับเคลื่อนสังคมแล้วก็เป็นที่พึ่งวางใจของพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็ขอให้ท่านได้ใช้เงินภาษีนะครับที่ทางไทย พี บี เอส ได้จัดเก็บเป็นรายได้นะครับนับพันนับพันล้านบาทต่อปีเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดและก็คุ้มค่าที่สุดต่อพี่น้องประชาชนครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ